ฝนตกเรากำลังจะไปทานอาหารนะคะ วันนี้แม่เจฟ คุณแม่ของเจฟทำอาหารดัตช์แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าแม่ค่อนข้างซีเรียสนะคะ แม่เป็นคนที่ใจดีมาก แล้วก็จะถามตลอดว่าโปกินได้ไหมโปชอบอะไรอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าจะเป็นดัตช์แบบดัตช์แบบ100%เลยไหมหรือว่าจะมีความผสมผสานความเป็นเอเชียอยู่เพราะว่าคุณแม่เป็นคนที่ชอบทานอาหารเอเชียนะคะ โดยปกติแล้วในวันเกิดหรือว่าวันสำคัญ คุณแม่ก็จะไปเลี้ยงพวกเราค่ะ <laughs> ที่ร้านอาหารเอเชีย เพราะฉะนั้นแล้วคุณแม่ก็จะมีความคุ้นเคยกับอาหารเอเชียอยู่บ้าง แต่ว่าจะเป็นอาหารเอเชียที่แบบ <laughs> ไม่เผ็ด <laughs> ที่แบบไม่เผ็ดเลย แต่ว่าครั้งนี้ก็คือ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอาหารที่แม่เตรียมไว้ให้จะเป็นยังไง วันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์ วันศุกร์สุดสัปดาห์ โดยปกติแล้วตอนที่เจฟไม่มีแฟนเจฟก็จะไปทานอาหารกับแม่ทุกวันศุกร์เลยแต่ว่าพอมีโปแล้วอ่ะโปก็รู้สึกว่าไม่ต้องไปรบกวนแม่หรอก แต่ว่าความเป็นแม่เนาะเขาก็คงคิดว่า พอมีแฟนแล้วก็ไม่มาเจอแม่เลยหรออะไรเงี้ยแต่ก็คงไม่หรอกมั้งเพราะว่าคุณแม่ก็เอ็นดูโปนะคะ จะชอบถามถึงโปอยู่ตลอด แล้วก็ชอบทำอาหารเลี้ยงพวกเราด้วย ไม่ใช่เฉพาะแค่โปนะ แฟนของพี่ชายเจฟก็เหมือนกัน คุณแม่ก็รักมากเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปลุ้นกันค่ะว่าอาหารจะเป็นยังไง Go
เรามาทานอาหารกับครอบครัวเจฟบ่อยมากๆนะคะ แทบจะทุกอาทิตย์เลย แต่ว่าวันนี้ค่ะเราจะไม่เดินเข้าทางประตูนะคะ เราจะเดินเข้าทางคอกม้าค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ฝนเปียกเรามากเกินไปนะคะ
Can
Oh, say hello.
Hello, all three.
Hi, this one say hello.
Hello, all the three the dogs here.
Say hello again.
Hello, you happy? You happy? Hello. No, you're much bigger than a cat. Hey. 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 Hello.
This one can say hello before.
Hello.
Say hello again.
Hello. Yeah. <laughs> Oh, the dog. Another one there. He's a bit sick. Hello.
Yeah.
Hi, say hello. Say hi. Hi. Hi, guys. Hi. <laughs> Spoon. This one.
ที่นี่เราจะทานอาหารกันด้วยมีดและส้อมนะคะ
Well,
และอาหารของเราวันนี้ก็คือมันฝรั่งบดค่ะ บดรวมกับผักแล้วก็เบคอนค่ะ ปรุงรสด้วยนะคะ รสชาติก็กลมกล่อมมากๆเลย นอกจากนี้แล้วก็ยังมีหมูทอด หมูทอดที่เราเห็นจะใช้น้ำมันที่ สกัดจากพืชนะคะ
you hold the.
จะไม่เป็นไขมันเลวค่ะ ไม่เป็นไขมันสะสมในร่างกาย
Do you need I make for you or not?
Yes, can do.
How much you need?
Ah, full. Yes. A lot. <laughs>
Need more?
Yes.
Oh! Keep really?
Yes.
Need more?
Well, I can make it a little
ดูท่าแล้วเจฟจะ คิดถึงอาหารดัตช์บ้านตัวเองมากๆเลยนะคะ
bit like flat, how it looks.
เพราะว่าแม้ว่าเราจะอยู่ในประเทศเนเธอร์แลนด์แต่ว่าเราทานอาหารไทยกันแบบ100%เลยล่ะค่ะ
Food alarm.
เมื่ออยู่บ้านโปรทำแค่อาหารไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้มไก่ทอดไก่ หลังจากมาอยู่ที่นี่ได้สักพักตอน นี้การทำอาหารของโปรกลายเป็นเรื่องปกติแล้วค่ะ
I can do some more.
Okay.
I can do it more.
Hmm?
More. <laughs>
Really?
Yeah.
Ooh, Jeff, you eat too much.
Yes, this is. I do. <laughs> All right, yeah, that's good. <laughs>
Oh.
Place four, yes, this is the typical, yes.
โปรชอบทุกคนในครอบครัวเจฟหมดเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนเป็นกันเองกับโปร มากเป็นกันเอง
All right.
ขนาดไหนก็ถึงขนาดที่
Oh, we need to put some
โปรสามารถเข้าครัว
jus actually too. What?
What?
ตักอาหารทานเองได้เลย
What is that?
The gravy, it's okay.
และคุณแม่เจฟไม่เคยบ่นโปรหรือว่า
This is gravy.
Yeah.
ฟิกอะไรหรือว่านินทาลับหลังอะไรเลยนะคะ มีแต่ให้ค่ะ มี แต่เป็นห่วงตั้งแต่มา
Do I have enough for you?
ใหม่ๆตั้งแต่
One, yeah.
I'm not sure.
สมัยที่มาเที่ยวแล้วนะคะ ให้การ ต้อนรับโปรเป็นอย่างดี
I'm not sure you can eat or
แม่เจฟให้ ความเอ็นดูโปรตั้งแต่ยัง
but look very good.
Need more.
ไม่เคยเจอโปรในครั้งแรกในชีวิตจริง
I'm not sure, Jeff.
เลยค่ะ มีการส่งขนมส่งของไปให้ถามว่าโปรชอบจิวเวลรี่ไหมนะคะ
This is stamppot.
เป็นคุณแม่ที่น่ารักมากๆเลย ไม่เคยดุไม่เคยว่าเลยนะคะ ว่าจะทำอะไรยังไงก็ได้
Right, a little bit can do.
นอกจากคุณแม่จะไม่เคยดุและไม่เคยว่าแล้ว
Yeah.
คุณแม่ยังไม่เคยตั้งคำถามกับตัว โปรเลยค่ะ
Normally I want to empty the pot, you know.
ว่าจะมาอยู่ที่นี่ทำงานอะไรยังไง
They come very late.
Empty the pot.
มีแต่จะ บอกให้เจฟดูแลโปร
That's okay. You need some this over it.
ให้ ดี
You need?
Yeah, I will empty this. You put this one already.
Oh, Jeff, this one oil.
Yes.
You like to eat oil.
Yes, little. <laughs> You can put a little bit, can you hold?
Fat.
You need to put a <laughs> little bit. Ja, ik zeg goed, je moet jus doen. Ze zeggen dat is oil, hoe doen we allemaal olie eten? <laughs> De jus, weet je wel. Het is for taste, for flavor.
Oh, okay.
Little bit, you know, to make the food not too dry, but I don't know where the...
They have spoon, there's spoon. Oh, no, <laughs> not that spoon.
One spoon. You want to eat with spoon?
I'm not sure.
Er is juslepel. Zit die in de... Van de groente? Van de groente.
Okay.
และเป็นความรู้ใหม่ของโปรมากๆนะคะ ว่าคนที่นี่เขาทานน้ำมันเป็นซอส หรือเรียกว่าซอสเกรวี่นะคะ ก่อนหน้านี้โปรรู้ว่า
How many you want?
ที่ต่างประเทศน่ะเขามีเกรวี่ซอสแต่ว่าโปรไม่รู้ว่าเกรวี่ซอสเนี่ยก็คือน้ำมันที่มาจากการปรุงอาหารนะคะ
They push it down.
เป็นอะไรใหม่ๆที่โปรเพิ่งเคยรู้ค่ะ แล้วก็
River, like that.
เพิ่งรู้ว่า
In the inside.
เขากินน้ำมันกันแบบนี้เลย แล้วมันก็เป็นอะไรที่ two in one ดีนะคะ
That's how you
ทำน้อยแต่ได้มาก
Typical, and then you scoop it and dip it like this. But this is good. It's already good. One. All right, let's go.
En dergelijke.
Food for in the winter normally. Stamppot, they say you eat in the winter when it's cold outside, cold and freezing, and then they make stamppot like this with some bacon and everything.
Lekker.
Like it? <laughs> Like it? <laughs> Very good.
And easy to eat.
<laughs> Easy to eat, yes.
Yeah.
Yeah, you just scoop it up like that. So. Right.
Good.
Andijvie stamppot met gehaktbal. Eet smakelijk. <laughs> Like you dip it in the middle and then eat it. Dip in the middle. Jus is just flavor, just to taste.
Lekker, hè?
Ja.
Can I eat too?
Twee.
Ja.
Yeah, it's a bit blurry.
De ene is karamel met gezouten weet ik veel wat.
Blurry.
En die andere is chocolade.
Ah, helemaal lekker. Zo ja, zoiets zonder. You're growling. Oh, nee, Arie.
อืม